ทำเอาแฟนคลับเนี่ยนะครับต่างเป็นห่วงกันยกใหญ่เลยทีเดียวสำหรับเบสคำสิงห์ครับลูกสาวคนสวยของสมรักคำสิงห์นั่นเองนะครับที่ล่าสุดเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุเป็นลมล้มหน้าฟาดขณะที่เจ้าตัวกำลังทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำนั่นเองนะครับโดยเบสคำสิงห์เนี่ยได้มีการออกมาเผยข้อความผ่านทาง Story ไอ จี นะครับเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นเพียงแค่ภาพความฝันเท่านั้นแต่พอตั้งสติได้เนี่ยก็เรียกให้คนมาช่วยทันทีนะครับและนอกจากนี้นะฮะก็ยังบอกว่าเลื่อนลงคลิปสัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะเมื่อเช้าเบสเป็นลมตอนเข้าห้องน้ำหน้าฟาดพื้นห้องน้ำค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเล่าแบบละเอียดอีกด้วยนะครับบอกว่านั่งฉี่อยู่แล้วภาพตัดนะครับฉี่เสร็จตอนไหนยังไม่รู้ตัวเลยนะฮะรู้สึกอีกทีเนี่ยก็เจ็บหน้าแล้วยังลืมตาไม่ขึ้นในความคิดเนี่ยนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าคิดว่าฝันหรือเปล่าและค่อยๆลืมตาขึ้นมาอยู่ในห้องน้ำนะครับเลยนึกได้ว่าอ๋อกำลังฉี่แล้วภาพตัดแต่เจ็บหน้ากับหัวมากๆนะครับสภาพตอนนั้นเนี่ยก็คือหน้าข้างซ้ายเนี่ยจุ่มอยู่ที่พื้นแล้วตัวของเบสเนี่ยนะครับก็นอนอยู่ที่พื้นเช่นเดียวกันพอตั้งสติดีๆเนี่ยก็เรียกให้คนมาช่วยนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่เป็นอะไรแล้วนะครับอัปเดตแล้วก็บอกว่านอนพักอยู่ค่ะยังตัดคลิปไม่ไหวเดี๋ยวถ้าตัดคลิปไหวเมื่อไหร่เนี่ยก็จะรีบกลับมาตัดคลิปให้กับแฟนๆเนี่ยได้รับชมแล้วก็ได้ติดตามกันผ่านทางช่อง YouTube เหมือนที่เจ้าตัวเคยทำเป็นประจำนั่นเองนะครับซึ่งก็ส่งกำลังใจให้กับเบสคำสิงห์ละกันนะครับให้หายเร็วๆนะครับแล้วก็รักษาตัวนอนพักผ่อนเยอะๆนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนั่นเองครับ